เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ดวงการเงินไหลเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย เรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน การลงทุนจะสร้างรายได้ให้คุณมีมากมาย เรื่องของการงาน การงานของคุณค่อนข้างหนักหนาและถาโถม ขอให้คุณอดทนสู้ต่อไป ทุกอย่างจะสำเร็จไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็มีเบื่อหน่าย ความสัมพันธ์เหมือนจะจืดจาง ค่อนข้างเปราะบางกับคำพูดที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนดี นิสัยน่ารัก แต่ยังไม่ใช่เนื้อคู่ในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้มีเกณฑ์ร่ำรวย เพราะมีรายได้ไหลเข้ามาอย่างมากมายแต่ให้ระวังเรื่องรายจ่ายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เรื่องของการงาน การงานของคุณดวงมาฟ้าเปิด ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เสมือนคู่สร้างคู่ทรัพย์ที่ยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งร่ำรวยเงินทอง คนโสดมีโอกาสได้เจอคนโปรไฟล์ดีแถมยังนิสัยดีอีกด้วย สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณค่อนข้างดีมาก เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้ หากวางแผนการเงินให้ดี อนาคตของคุณก็จะร่ำรวยแบบไร้ที่ติ เรื่องของการงานในช่วงนี้เหมือนอาชีพของคุณเป็นชีพจรลงเท้าไปเสียแล้ว มีเกณฑ์เดินทางในเรื่องของการงานบ่อยครั้ง หรือจะต้องพบปะผู้คนมากมาย เรียกได้ว่าเหนื่อยมากแต่ก็ค่อนข้างดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักด้านความสัมพันธ์จะดีขึ้น เรื่องที่เคยขุ่นเคืองใจก็จะมาลายหายไปในที่สุด เปิดใจคุยกันด้วยเหตุผลทุกอย่างก็จะดีขึ้น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้สะดุดรักหัวใจเต้นรัว ซึ่งอีกฝ่ายเป็นคนที่แตกต่างจากคุณมาก แต่กลับมาเติมเต็มให้คุณได้อย่างมหัศจรรย์ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณค่อนข้างดี คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ของการงาน ช่วงนี้การงานของคุณจะต้องรับผิดชอบงานใหญ่หลายอย่างเหนื่อยมาก แต่ก็ดีมากเช่นเดียวกัน ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรักกันดีเข้าใจกันมาก ในบางคู่เริ่มวางแผนขยับขยายความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่ไว้ใจ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้ค่อนข้างดี เรียกว่าขาขึ้นเลยก็ว่าได้ เงินทองหลั่งไหลเข้ามานับไม่ถ้วน เรื่องของการช่วงนี้การงานของคุณมีโปรเจกต์ที่จะต้องแบกรับภาระคนเดียว เหนื่อยมาก เพราะพึ่งพาใครไม่ได้ แต่ความสำเร็จไปอย่างสวยงาม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจับมือยืนเคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหน พร้อมลุยไปด้วยกันจนสุดปลายทาง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่นิสัยน่ารัก สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน คุณจัดการอยู่ในหมวดเศรษฐีได้เลยทีเดียว เพราะช่วงนี้รับทรัพย์ได้มาหลากหลายช่องทางโดยเฉพาะจากการลงทุน เรื่องของการงาน การงานของคุณมีโอกาสสมหวังดังใจนึก มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างเกินคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรักแท้มีอยู่จริง ในยามยากไม่ทิ้งกันไปไหน และในยามสุขก็ยินดีด้วยกัน ส่วนคนโสดอยู่เฉยๆก็มีคนมารักมาชอบ เนื้อหอมขั้นสุดสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน การเงินไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลเลยสักนิด แม้จะมีรายจ่ายรออยู่ก็ตาม เพราะคุณได้ เพราะคุณได้วางแผนการเงินไว้ดีแล้ว เรื่องของการงาน การงานถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากแค่ไหน แต่ก็เป็นงานชิ้นโบแดงที่คุณจะต้องทำ เพื่อเป็นก้าวบันไดพิเศษที่จะส่งเสริมให้คุณได้รับการพิจารณาจากผู้ใหญ่ รักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนและคนรักความสัมพันธ์เหนียวแน่นเข้าใจกันมาก คอยให้กำลังใจกันและกันเสมอ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนศีลเสมอกัน ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ